ชัดเจนนะนุ่นรมิดาตอบแล้วหลังมีคนสงสัยโป๊ปเบลล่าเกาเหลากันหรือเปล่าเรียกได้ว่าจับคู่กันอีกแล้วค่ะสำหรับคู่จิ้นพระนางอย่างโป๊ปและเบลล่าที่แฟนๆต่างสงสัยหนักมากว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะฟันหรือเกาเหลากันแน่เพราะพักหลังๆไม่เห็นทั้งคู่นั้นโปรโมทละครด้วยกันเลยค่ะซึ่งล่าสุดได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ถามนุ่นรมิดาว่าขอถามนะคะพี่นุ่นพระนางเกาเหลากันหรือเปล่าพักหลังไม่มีการโปรโมทละครไม่ร่วมงานต่างๆกันเลยเกิดอะไรขึ้นซึ่งทางด้านนุ่นก็ได้มาตอบกลับให้หายสงสัยกันแล้วค่ะว่าไม่เลยทุกอย่างปกติดีโป๊ปนั้นค่อนข้างเหนื่อยค่ะเขาเล่นเป็น30และเขาก็อยู่ในกองละครมาเป็นเวลานานพอละครจบก็อยากทำอะไรชดเชยในการล่วงเวลาที่เราทำงานหนักมาโดยเฉพาะโป๊ปกับเบลล่านั้นเขารักกันจริงๆค่ะ